ว้าต่อ เรียบร้อยพี่น้องเลยอ้าวสบายดีบอกเก้า
โอ้ยสบายดี น้องสลาสบายดี
ว้า <laughs> ไม่ได้พ่อกันโดนนะนี่เดี๋ยวพ่อ
บ่สองปีแล้วบ่ได้พ่อจ้ะนะ
คิดว่าเจ้าของขับรถเพิ่นมึงหนึ่งนี่โอ้ยบอกเก้าเองนี่เนาะ
โดย
เรียบร้อยพี่น้องเลย อ่านี่
คันนั้นกับค้าน้องสลาคันนั้นก็ได้
ฮะ ทุนก็ลงอีก
สองสองเด้งเลยมันนี่นะ
ปลาปอกแปดช่องเด้งวะนี่ <laughs> ว้าว
คันนี้ทั้งนักค่อยว่าคันนี้นะ
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หากันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอย กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไซลา คือเก่าพี่น้องเอยเนาะ กาตอนนี้ก็ระหว่างเดินทางมาพี่น้องเอยก็ได้แวะเห็นลักหัวพี่น้องเอย อ่าทางบ้านนาทรายเฮาพี่น้องเอยเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าราคาราคาเท่าไรพี่น้องเอยเนาะทางพ่อเพิ่นกำลังเข้าถามมันอยู่ อ่าทางน้องลากาได้มา กับเบิดทีมงานนั่นแหละพี่น้องเลย เห็น <laughs> น้องดาวมา โอ้พี่น้อง สบายดีน้องดาวใช่ <laughs> สบายดีพี่น้องเลยโอ้ปิดกล้องพิษมาก็ได้ เฮ้ย เอาแล้วพี่น้องเลยมาไปสั่งเบิ่งเสาละกัว ตะไคร้อย่างก็สั่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้ก็มาเห็นแวะเบิ่งเห็นละกัวว่า คักคักพี่น้องเลยงามดีเลยนะ ก็เลยมาแวะเบิ่งเนาะ อ่านี่ก็เป็นห้านอยู่ทางบ้านนาทรายเด้อพี่น้องเลยเนาะ โอ้โถ โอ้ สบายดีน้องไก่ทอง ว้าสบายดีนะบ่าว <laughs> พี่น้องเลย อ่าตัวมาทางใดนี่เนาะโอ้ รถยังจอดอยู่ทางโอ้เสือทอง พาขี่ไปขี่มาบ่ว่าเจอกันอยู่ทางบ้านนาทรายบัดนี้พากันจอดอยู่ทางไหนบางหนึ่งนี่ ท่านี่ยังแวซิโน่อยู่หนึ่งพี่น้องมาฮอดนี่ <laughs> แค่มาจอดในฮอดก่อนนี่นะดาวเอ้ย <laughs> เออ พี่น้องเดี๋ยวเขามาเบิ่งเครื่องของก่อนเนาะ โอ้มันยังของดาวนี่นะ
เครื่องปั่นมัน
เครื่องปั่นมันบ่ โอ้มีเบิดพี่น้องเลยเนาะ เครื่องปั่นมันเครื่อง ล้อยังมีเบิดอันนี้เนาะโอ้ ล้อเข็นนี่ยังก็ได้ โอ้ย <laughs> น้องดาวเบิ่งเลย เป็นได้กินข้าวแล้วบ่น้องดาว กินแล้วบ่ข้าวเช้า กินแล้ว <laughs> อันนี้ก็ยังยังไม่ทันฮอดอยู่พี่น้องเลย อ่าจนบ่ายโมงอันสิบสองโมงแล้วเที่ยง สิบสองโมงยังไม่ทันฮอดพุ่นแล้ว โอ้ปูนยังโอ้พี่น้องเพิ่นว่าอยู่ใจพุ่น ตอนนี้ก็มาสั่งเบิ่งลักหัว เนาะ
เอาน้ำเนาะ
เอาน้ำเอาน้ำไปกิน <laughs> พอดีอยากน้ำพี่น้อง <laughs> ขับเอาน้ำ
ยายยายกันปันจะกิน
เอาสบายดีเด้อพอ
เออสบายดี
โดยสบายดี
โดนเลยเห็นหน้ากัน
<laughs> โอ้
มีลักขั้ว
มีลักหัวอันจากลักพอ
หกสิบสามลัก
หกสิบสามลักบ่
พอดี น่าจะพอเพราะว่าพอไหลไหลแล้วรอดแล้ว
อืม
มีสังกะสีสิบสองฟุต
สังกะสีก็เอา
โดยครัวไปมุงเงินครัวเหมือนเด้
อืม
แล้วก็แปดฟุตก็มี
ตะปู
แล้วก็
ตะปูยังเบา
ตะปู
แต่ปูบริใส่เพราะว่าลักหัวปูน
ตอกสังกะสีแหละอ่ะ
ตะปูตอกสังกะสี
โอ้ ลืมลืม
แน่ตะปูตอกสังกะสีว่าบ่ได้เอาเนาะ <laughs> เออ
ลืมจด จด จดนี่เอาโลนึงก็ได้
ตะปูตอกสังกะสีว่าบ่ได้เอาเอายังตอกจ้ะ
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้อันนี้ก็เป็นงานแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าลงลงลืมๆแน่น้องดาวเอ้ย <laughs> อันเป็นอันทรายดิซะ
ปู เฮไส้กะเรียบร้อยหมด
ทรายนี่รถเท่าไรเพิ่นเอานำ
ล้านสองตั้งไส้ก็หนึ่งแห่ก็หนึ่ง ล้านสองลักหัวนี่
โอ้ทรายครึ่งหนึ่งเฮครึ่งหนึ่งเป็นล้านสองบ่
โดย ลักหัวนี่ลักหนึ่งแปดสิบพัน
อืม
สังกะสีกะหกสิบแปดพันสิบสองฟุต
อืมคือว่าขี่กายมาหนึ่งคือว่าบ่เห็นแห่แห่นี่พอมีอยู่บ่ว่าจังได๋พอ คือว่าเห็นเห็นแต่กองทรายว่ะ
เฮ้
<laughs> เพิ่นเพิ่นไว้
เฮ้เฮ้เป็นลงเบาอยู่ไกลเด้
อยู่บ่มันบ่
ก็ใช่ โอ้ลงเบาอยู่เก่งกับเบาสาย
โอ
บ้านนอกนั้น
้ทางบ้านน้องยืนพูกายไปพุ่นอีก
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิลงไปเอาอยู่พุ่นเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้จ่ายจ่ายเพื่อเลยเพราะว่าเป็นเขียนบิน
แม่น จ่ายไปก่อนก็ได้เด็กตะปูนี่
โดย
สังกะสีมันนั้นเพิ่นไปส่งทีหลังพี่น้องเอ้ย เฮาก็แวะมาสั่ง
ตัวนี้
เขียนเติมเติมเลยอะไรล่ะ
สั่งแต่ละอย่างเลย
เขียนต่อเลยแหละ
ไปต่อไปต่อเลยวะ มาต่อไป เดี๋ยวสบายเนาะ ไปเขียนต่อเลยน้องหลาย
แม่
เขียนใส่ครับถ้าจ่ายไปเดี๋ยว
แม่น ถ้าอันติดหนี้ไว้ก่อนอยู่นี่เนาะไว้จ่ายอยู่เท่าแหละตั้งเงินประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ผมยังดอก
อ่า โดยโดย
เคยมาเอาเนื้อเพิ่นนะเป็นขาประจำตอนนี้
แม่น ลูกค้าประจำเนาะ
โดย
อ่าให้กันได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เดี๋ยวไปส่งของซื้อของเครื่องแล้วก็ จ่ายเงินเพิ่นทีเดียว
มาเมื่อไปช่วงให้
โดยโดย ไปพี่น้องเอ้ย กลับไปพุ่นว่าบาทนี่เนาะ
เออโทร
เครื่อง
เบอร์บ่
เอาโทรลงเด้อ
อ๋อกดเบอร์ จันโทรบ่ถือบ่ เช็คเบอร์ก่อน อันราคาเครื่องปั้นมันนี่เท่าไหร่บ่ เพราะ เครื่องปั้นมัน ล้านห้าแสนพี่น้องเลย อ่าเป็นเครื่องปั่นมัน อ่าอย่างดีเนาะอันนี้ก็น้องลาวบ่ฮู้ถ้าน้องดาวบอกว่าเครื่องปั่นมัน <laughs> เออ ล้านห้าแสนพี่น้องเลย อันนี้ก็ถามไว้ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าใครอยากเห็ดมันเห็ดหยังก็ แวะก็มาซื้อได้เด้อพี่น้องเนาะทางบ้านอ่า นาทรายนี่แหละ เป็นห้านใหญ่ห้านเดียวพี่น้องเลยจะมีเครื่องอ่าอุปกรณ์ก่อก่อสร้างเนาะเต็มอยู่ ไปพี่น้องเดียว อ่าไปพบพ่อพุ่นแหละทางเฮือนอ่าเบามานต่อพี่น้องเลยเนาะ อ่าแวะมาสั่งเครื่องสั่งของให้เพิ่น เดี๋ยวถ้าเพิ่นอ่าไปส่งเครื่องพุ่นแหละพี่น้องเลยเดี๋ยวจะถ่ายต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอโจบไปก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวไปพบพ่อกันอยู่เฮือนเบามานเฮาเนาะ อ่ะพี่น้องเลยตอนนี้ก็มาฮอดเฮือน อ่าเบามานไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโตพี่น้องเลยเพราะว่าตอนบางหนึ่งเนี่ยพักเศร้าอยู่เฮือนอ่าน้องเข็มเพิ่น อ่า ประมาณเพิ่นอยู่หรือบ่พี่น้องเอ้ย อ่าต้องง่ายมานครับนี่อ้าวสบายดีน้อง
สบายดีน้องละ
<laughs> อันนี้ลูกชายบ่นี่
ใช่
โอ้ พี่น้องเอ้ยสบายดีไอ้มาน <laughs> อ๋อต้องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮู้บ่ว่าสิมาหยังมื้อนี้
เราสบายดี บ่ฮู้ได้น้อง
บ่ฮู้ <laughs> พี่น้องเอ้ยอ่าคือเดี๋ยว หารอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยรถเพิ่นกำลังเข้ามา ทางพ่อเพิ่นออกไปหับรถเพิ่นอยู่เนาะ
เดี๋ยว
อ่าน้องหลากะ หากะมาพี่น้องเอ้ยหากะมาฮอด ได้อยู่ผู้เดียวบ่มื้อนี้
อยู่กับลูก
คือว่าเงียบอยู่กับลูกชายสองคน
แม่น
โอ้ เมียไปใช้พี่น้องเอ้ยฟู แม่นบ่ทะลี่ทะลี่มาอยู่นั่น จักสิมีหยังแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาตั้งแต่ เซโนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่รถทางบ้านนาทรายยัง ทันมาดอกพี่น้องเอ้ย อ่าคันนี้มาฮอดก่อนว่าซะ ตัวไปสั่งก่อนนั่นแหละไปหาประมาณไอ้มันออกไปหับนำกันก่อน ออกไปหับเครื่องหับของก่อน จากนี้ยังแน่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ โอ้น้องตุ๋ยทองมาแล้วพี่น้องเอ้ยให้น้องตุ๋ยทองเป็นตากล้องให้จังหน่อย <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ อืมเบิ่งรถตุ๋ยทองเช็คเด้อประตูนะ ปิดบ่ อัดโธ เข้ามาเลยครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยปลาตกซี่มาเลยนี่ เต็มรถพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เป็นตะนางมาก่อน ไปเด้พี่น้องเอ้ย ถือทองโทรคุยกับเพิ่นแหน่พอพูดแล้วพอพูดโทรมา เข้าไปเข้าไป โอ้โห มาแล้วพี่น้องไอ้มาฮอดแล้วบาทนี่ โอ้ เฮ้ย ให้ทางพ่อไปหับเอา โอ้เจ้าของเพื่อนมันก็มาแล้วพี่น้องไงมามามาเบิ่งดูมีย่างกันนี่นะ
อ๋อ
<laughs> ว้าวเต็มรถ
มาเลยเอ้ยรถบาท ต่อไปเอาไปยังไง
สวัสดีไอ้เวียด <laughs> ไอ้
เวียด ตกรถตกรถ
หยอกไอ้เพื่อนพี่น้องเลยอ่า เต็มรถ
โอ้ย
เอาเครื่องของมาให้เพื่อน
น้องล่ะ
ฮะ
มาตามกันมาเลย แล้วพวกกลับมาเรียบร้อย
ละหัวละหัวกับเขามาบ่
เลยไอ้โชคเอาไป้แหละพัฒนาล่างอ่ะ
โอ จวดจ้าดขนาดเลยพี่น้องเลย
โทษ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 
สั่งมาบัดเดียวเนาะมาเบิดพร้อมกันเลยบาทนี่
จัดจ้า
<laughs> มื่นก็ลุยเห็ดอย่างเดียวพี่น้องเลย อ่า มีแต่สร้างบุหัวทีมงานที่พร้อมบ่พร้อมเนาะบัดนี้ เครื่องของมาฮอดแล้ว อืมหลักหัวก็มาแล้วพี่น้องเลย แต่ยังไม่ทันออกไปหับเอา ลงเครื่องตัวนี้ก่อน อ้าวโธ่ จวดเลย จวดจ้าดเลยอยู่เฮือนประมาณเฮาพี่น้องเลย โอ้ไวทันใจเนาะเยี่ยมเยี่ยม <laughs> โอ้โธ่ ก็บักใหญ่เลย
น้องหลาน้องชายหลา เครื่องแมทไปไหม
เอาแล้วพี่น้องเลย
เอาเครื่อง
คัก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 
เพิ่นแมทไปแล้วลูกเอาเครื่องนี้โทรหาแม่
เล็กหัวพี่น้องเลยเพิ่นเอามาเห็ดหัวเลยเล็กกาย
เพิ่นเข้ามาลูกก็เลยเอาไว้
ทางพ่อเอาไปหับเอา รถเสาละขัวอยู่น้องเตยทองเอ้าสบายดีน้องเตยทอง
โดยสบายดี
พี่น้องเลย อ่าสบายดีสบายดีอีกเท่านึง <laughs> คือเงินจ่ายเพิ่นแล้วพี่น้องเลยจ่ายเพิ่นแล้วอ่า ตัวนี้เนาะ
มาอยู่แม่เพิ่นไปละรถคันนี้
อ๋อตัวยาวเลยเนาะเล็ก อ่าเล็กสากพี่น้องเลยมาเฮ็ด หัวนี่ อ่าเฮ็ดหัวได้ตัวทองนี่เฮ็ดอ่าแบบไหนพี่น้องอันนี้ยังบ่ฮู้นำเพิ่น ก็สิแม่นอ่าคือเฮือนไอ้ธงบ่เนาะสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดคือหัวคือเฮือนไอ้ธงน่ะโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยงามเนาะ อ่า ตานางรอบบ้านเลยพี่น้องใส่อ่านี่แหละหัวเก่าๆพังๆนี่ใส่อ้อมเลย มีจักก้อนะ สามสี่
เอารถขี่มานะ
สี่ก้อ
คันหน่อย
น้ำมักจับน้ำ
พ่อใหญ่เติบ
จับร้อยพี่น้องบ้านนี้ อ้าว
หมดแล้วหมดแล้ว
เบิดเนาะ <laughs> ขอบใจขอบใจขอบใจทั้งอ้ายเบิดเลยๆพี่น้องเลย มาตั้งแต่ชิโน่พุ่นพุ่นพุ่นก็ได้ อ่า มาไกลเติบ ทางพ่อยังออกไปลัดอายรถอีกคันหนึ่งอยู่ ยังอีกคันหนึ่งพี่น้องเลย อ่า
ใจเด้อ
โดยโดย หาเดินทางปลอดภัย <laughs> ทางก็เปื้อนเลยเนาะเพิ่นเข้ามาได้ก็ได้ กินน้ำบ่โอ้ น้ำพุ่นแหละอ้ายอยู่เตียงอยู่เตียง
เยอะ
<laughs> อยากกินน้ำพี่น้องเลย
เยอะ
นะเหยียบอยู่ตรงนี้นะ
ล่างอยู่นี่ก็ได้นี่
ฮะ
นี่ล่างอยู่นี่ก็ได้
บ่นั่ง ทางดำนะ
นี่ล่างอยู่นี่ก็ได้นี่
เพื่อนนะเพื่อน
น้ำมั้
อ่านี่ล่างอยู่นี่
โอ้ ให้ล้างน้ำวันนี้บ่ล้างมือบ่ โอ
ได้ ไม่ได้ลม
้
โอเคโอเค
ไปไปเดินทางปลอดภัย พี่น้องเลยโอเคโอเค ไปละพี่น้องเลย โอ้ โอ้ กลับเมื่อบาทนี่ อะไรพี่น้องเลยเต็มตารางเคลื่อนประมาณบาทนี่ <laughs> เต็มตารางเลยวันนี้เนาะเดี๋ยวท้อง <laughs> โอ้พี่น้องเลย
อย่าอยู่
โอ้ มาแล้วพี่น้องว่าแล้วคือนางถ่ายแต่เหิงแล้วบ่ได้มาให้เทื่อ เป็นได้บาทนี่
ลมรถสองรถดำก็ลมรถใดก็ลม
ลมหมดสองคัน
รถสองคันเลยเรียบร้อย
อ้าวไปเจทองอันนี้ดู ไปไป พี่น้องเลยขึ้นรถขึ้นรถ ปาดตัว
ไปโยกไปชุกไปชุก
รถข้าหมดสองมาซะ
รถข้าวรถสองแล้ว
ชิบหายแล้วแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปไป เออ มาพี่น้องไปเบิ่งรถก่อนคือว่าในนั้นมันค่าหมดสองมาพอ
เลยครับสองคันเลย
เอาพี่น้องมาแล้วบาทนี่ในใดก็มันป้อคือดินยังแห้งยังลมนี่
ลงรถสองคัน
บอลนี่เปียกมาบ่ลมเนาะ <laughs> โอ้ เรียบร้อย ว้าต่อ เรียบร้อยพี่น้องเลยอ้าวสบายดีบอกเก้า
โอ้ยสบายดี น้องสลาสบายดี
ป้า <laughs> ไม่ได้พ่อกันดูนะนี่เดี๋ยวพ่อ
บสองปีแล้วบ่ได้พ่อจะนะ
คิดว่าเจ้าของขับรถเพิ่นมึงหนึ่งนี่โอ้ยบอกเก้าเองนี่เนาะ
อ๋อ โดย
เรียบร้อยพี่น้องเลย อ่านี่
คันนั้นกับค้าน้องสลาคันนั้นก็ได้
ฮะ ทุนก็ลงอีก
สองสองเด้งเลยมันนี่นะ
ปลาปอกแปดช่องเด้งวะนี่
สองเด้งเลย
<laughs> ว้าว
ครับที่สามรอด
คันนี้ทั้งนักค่อยว่าคันนี้นะ
รถฟอร์ดดึงอย่างเดียวอยู่ได้มีบรถฟอร์ดอยู่บ้าน้
โอ พี่น้องเลย
มีมีมี
อยู่ไสล่ะ
กับผู้แลบอล
เรียบร้อยเลยอันนี้
คนขายให้ขายซ้ายผู้ละ
อ่า
อยู่อยู่ทางเพคุณบอก
แม่นแม่นแม่น
นั่งถ่ายจนเงานอนพอแล้วอันนี้เนาะ
ใกล้ๆกับน้องวุฒิ
เป็นอะไรก็อันนี้ โอ
เลย้
เอารถไปช่างแก่วะนี่
จนจะจำเลยเนี่ย
ฮะ
ตัวฉลาดจนจะจำเลย
จำกงคุ้งเลยเนาะ
แม่นตัวนี้สิเครียดนักแฮงตัวนี้นะ
แล้วเชียวยังดึงบาทนี่บ่
มีแต่ มีแต่รถฟอร์ดอย่างเดียว
อ่า หารถแล้วบาทนี่เนาะ
เลยเลย
บอก
ใช้เข้ากันอันนี้ก็ได้นี่นะมันจะห้ามคนนะน้องดาวจะห้ามนะบ้า
บอก โอ้ย มาเรื่องดาวไม่ได้ห้ามเลยเนาะไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามเอาดูบอกเก้าจัดการดู
ถ้าน้องดาวมาห้ามเมื่อกี้เนี่ยบ้าเขายกโซ่แล้วเมื่อกี้นี่นะ
โอ้ลงมาสองข้างบ่
แม่นแม่น
ข้างนี้ก็ลงพี่น้องเลย เรียบร้อย ตายบาทนี่ โอ้
ซ้ายบางมาไปซ้ายบางมานี่
ข้างนี้ก็ลง ปาตัวแห่ทรายพี่น้องเลยเต็มรถ ลงมาสองบาทนี่เนาะ โอ้ย ทางเปื้อนไปชี่เลยพี่น้องเลย ฝนตก
อันนี้เอาไปเฮ็ดทางไหนเนี่ยน้องสละ
อ่าอยู่เพื่อนเบามาน
โอ้
น้องหลาไปเป็นสะพานบุญให้เพื่อน
ไปทางเฮือนประมาณเพิ่นเนาะ
โดยโดย
โอ้เพิ่นได้หัวได้ห้าวจากข้างในบัดนี้เนาะ
อยู่ โดยอยู่ทางเพื่อนน้องเข็มกับข้างหนึ่งนี่ มาอีกกับข้าอีกพี่น้องไง
เลย ทางไหนข้างอีกบ่
โดย
อืม
ทางนั้นเป็นงานของสบุนตัวนะ
อืมอืมอืม
ค่ะพี่น้องไง
เด้อช่างเอ้ยขอไปแน่บาทเออ
ดี ดีใจน้ำน้องสละเลยที่ว่าได้ซอยประมาณก็ได้
โดย โดยโดย อ่าตัว แต่ตอนนี้มันช่วงที่บุญอยากดีใจมาแล้วแหละวันนี้นะยัดเครื่องมาฮอดตอนนี้นะ <laughs> อ๋อแบกไปพอแห้งแล้วนี่เนาะ อ้าว
ใครแน่แต่เพิ่นมีไม่แห้งน้องสละเลย ถ้าบ่มีไม่แห้งนี่
เออ
ก็สิยุ่งอยู่ยากอยู่
อันนี้เป็นงัดขึ้นนะเนาะ
แม่นแม่น
พี่น้องไงอันยกอันยกรถ
ทำแต่ละทำช้างนี่บ่
อ่าถ้าอยู่ดอกคนมีลูกน้องคนมานำนำอยู่สองสามคน
เอาใหม่ห้องแบบนี้บ่เนี่ย
<laughs> รวมกับทีมงานสั่งก็สิหลายคนอยู่
ไม่ยาวเลยมา
ลอกลอกยาวเลยแหละมีแต่ลอกยาวเลย
สุก อืมคือสิเป็นคันนั้นคือสิเป็นโบติงแล้วคันนะ
ถ้าเชียร์เจ้าของพูดบ่ได้เนาะ
ลงแหงคัก
มันเป็นดินโคลนนะ
เดี๋ยวจะ
ได้ประมาณ
น้อย
เลยจะเอาแทนเพิ่นเนาะ
แม่นมีแต่ไปหน้าอย่างเดียวเลยนี่เนาะ
เบิ่งนะ โอ้บวมดิบเลยเนาะบ่น่าเชื่อสิบวมเลย แต่แล้วมือคนที่ส่งเขาว่า
อืม
ดินบวม
เอาในห้อง
เนี่ยห้องในจักร
อ๋อยับออกไม่ออกเลยจังหวะมันแทงกันเลย
ใครอยู่เพิ่นมีเครื่องอันนี้ยกดัน รถขึ้นอยู่
ขวักขวักดินเลยนะขวักดินหน่อยหนึ่งเลย
คุณรู้เลย กันมา
ขวักอยู่ไรเจ้าขวักดอกแค่นั้นแหละ
มาทางนี้ก็เรียบร้อย เอารถใหญ่นะก็ไม่พี่บาทนี่ไปทางไหนบาทนี่
มามาดึงดึง
รถติดรถติด
เดี๋ยวน้องสลากคันมาซอยแล้วนี่นะ
ลิกถึงพุทธองใหม่
เออ
มาฆ่าบ่มาฆ่าช่วย
มาค้าบ่
กันกันเลยบาทนี้
มาค้าน้ำกันบ่
กินเลยเนี่ย
<laughs> อ้าว
พาไปสองพัน
ทั้งสอง
แม่น
ลงบนสองเลยทางนี้
หนักพูด ฮะหนักหนักแบบได้สามสิบหลัก
<laughs> สาม สามสิบลัก
ออกมากับข้าอีกกว่ากันละ
อ่า
ใครวะ
ข้าอีกข้าข้ามองไว้เฮือนเหรอ
<laughs> มีแต่รถค้ากับข้าววันนี้เนาะ
บ่กล้าออกทางดำเลยบ่กล้าออกเลยเนาะ
ตาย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  อู้คนเราแห่งกลางเดินดิ
น่ากูบ่น่าเชื่อสิล่มเนาะ
มองเท่าไหร่แล้ว ทางไหนเยอะ
อยู่ได้อยู่ได้
ได้มานี่
โอ้ต้นใหญ่เพิ่นหา
เร็วๆว่าคน
ได้
วิทย์บ่
นิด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 
กาวิทย์บ่หลุด
ยันเลยมาคาที่รถใจ
บ่ได้บ่ได้
หาเบิ่งช่วงสถานการณ์นี่บ่ได้พี่น้องเลย
พอยอนลง
ไปบ่ฮอดบัด
ลงไปถอกวางรถจักร
หนึ่งลัก
ก็สิแม่นถอกทางนี้แหละพี่น้องไอ้ทรายก็ได้ แห่ทรายนี่
เอาไปถอกถอกเลยเขาลงเจอครับ
เพราะว่าแก้ไปอีกน้อยเดียวก็ล่มอีกทางหน้านะ
เห็นเห็นไปข้างหน้า
ดินมันเปื้อนสุดทางเลย
บ่ได้เนาะข้างหน้าบ่ได้เนาะ
ก็แบบที่แล้วยังมันคาคาไปทางไหน
ลองเบิ่งก่อน
บ้านที่ลมอยู่นี้ เออคือจะบืนบืนหน้าบ่
ว่าได้ก็อย่าให้มันฮอดเพิ่นแล้วน้องดาวเนาะ คนแห่คนชายพอแห้งนะพี่น้องเอ้ยไกล
ดึงดึงดึงกำลังเนาะ
ดึงลังดึงลัง
ดึงกำลังเนาะ
หนาบ่ได้หรอก
ฮะ ดึงหน้าก็ยังบ่ได้
ดึงลังเลย
ดึงกำลังไป
ไม่
ไปฮอดวังลำเขียวนั่น วังนั่น
มาเลยมาเลย
หลีกทางรถเพิ่นก่อน
หนาเลยเด้อ
ให้รถให้รถ
ให้รถให้รถให้รถ
เดี๋ยวว่าให้ที่ไปก่อน
ใส่ นู่นน่ะ
เลยไปเลย
น้องวิทย์บ่เนาะ อ๋อมีแต่รถใหญ่บ้านติดอยู่นี่เบิด อย่าคายอีกเด้อ <laughs> เรียบร้อยพี่น้องเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้การน้องเสลาจะขอจบ อ่าคลิปลงไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวไปพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเลย อ่าเดี๋ยวถ่ายอ่าแต่ละขั้นตอนพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็เครื่องของยังไม่ทันฮอดเฮือนพี่น้องเลย อ่ายังอยู่ บริเวณกลางดงกลางป่าอยู่อันนี้โอ้ย ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะ โดยสบายดี